หนึ่ง สองสาม
ก้อยแอนดาว could be lesbians
ไปแซวเพื่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หัวแตกหรอก
อืม นี่พี่เปิดดิ่งหาศัพท์ตลอดเลยเหรอ
แต่เวลาที่เราหาอย่างเงี้ยเราต้องจำตัวสะกดให้ได้ทุกตัวแล้วก็จำคำศัพท์นั้นได้ละ
พี่แม่งเทพว่ะ งั้นเดี๋ยวผมอ่ะขอยืมไปใช้ในห้องหน่อยนะพี่
เอาดิรักษาดีๆแล้วกัน
ภูขอโทษนะครับ ที่ไม่ฟังแม่ นะแม่นะ
ที่เสียใจที่สุดเนี่ย ก็ตอนที่ภูคิดว่าแม่จะไม่เข้าใจภู
ภูรักแม่นะ
แม่ถามใหญ่เลยว่า หมอกจีบขวัญเหรอ แต่คำว่า แฟนก็ แปลกๆเหมือนกันเนาะ
แล้วแบบเนี้ย แปลกเปล่า
ก็แปลกอ่ะ
แฟนแกเนี่ยน่ารักดีนะ วันหลังพามาเจอพ่อบ้างสิ
ไม่เอาอะ
มีเพื่อนพ่อคนหนึ่งนะอยากให้แกรู้จัก ไว้จะพามาเจอ พ่อผ่านร้านกล้องเลยซื้อมาฝากแก
พ่อไปซื้อกับใครมา พ่อซื้อเป็นด้วยเหรอ
ไปกับเพื่อนพ่อสิ หมอกน้ำฝน แม่ หมอกไม่มองกล้องเลย
เฮ้ยลูกแก
เออขวัญตอนนั้นแกมองอะไรอยู่วะ
หมอก พ่อยินดีด้วยนะลูก
บอก โทษทีว่ะกูมาช้ามากเลยพ่อสวัสดีครับ
งั้นไปฉลองกับเพื่อนเถอะ ไว้เจอที่บ้านแล้วกันนะ เขาไปกับเพื่อนนะครับเราไปกันเลย
นี่พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
พ่อเป็น มะเร็งที่ปอด ระยะที่สามแล้ว อ๋อ นี่น้าปุ๋ยเพื่อนพ่อนะ เพิ่งมารู้จักกันที่นี่แหละ
คุณธานินเชิญที่ห้องสแกนค่ะ
พ่อครับ ผมไปรอหน้าห้องได้ไหม
มาสิ พ่อขอบุหรี่ตัวดิ เมื่อตอนแกห้าขวบเนี่ย มีอยู่วันหนึ่ง พ่อก็สูบบุหรี่ของพ่ออยู่ดีๆนะ แล้วแกก็เดินหนีไป แกก็บอกว่าเหม็น แล้วก็เดินหนีไปอีกห้องหนึ่งเฉยเลย หลังจากนั้นนะ พ่อก็เลยเลิกสูบ
จำไม่เห็นได้เลย
หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน เก็บความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
พ่อเขาพูดถึงหมอกตลอดเลยนะ
คุณพ่อธานิน สมรสกับคุณแม่วิมลชวกรกุล ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยโรคหัวใจ ด้วยเหตุนี้ คุณพ่อธานิน จึงต้องดูแลบุตรและธิดาด้วยตัวเองลำพังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณพ่อธานินเป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบ และเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง และครอบครัว
หนังสือกองนี้นี่ของหมอกหมดเลยเหรอ
อืม
เล่มนี้เราก็เรียนอะตอนเด็กๆอะ โอ้ย หมอก